คลิปนี้จะพาไปดู สิบ แบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับ Brand Finance ครับ บริษัทผู้ให้คำปรึกษาอิสระระดับโลกด้านมูลค่าแบรนด์ครับ ได้จัดอันดับ สิบ แบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับ โดยเป็นการคัดเลือกจากบริษัทกว่า ห้าพัน บริษัททั่วโลก โดยไม่จำกัดอุตสาหกรรม ปรากฏว่าในปีนี้ครับ แบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกนะครับ กระจุกตัวอยู่ในบริษัทกลุ่มเทคโนโลยีครับ ทำให้กลุ่มนี้ครับกลายเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีมูลค่าแบรนด์มากที่สุดในโลกครับ ด้วยมูลค่าสูงเกือบ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ โอ้โห แปลเป็นเงินบาท ผมไปไม่ถูกเลย ผมขออนุญาตข้ามละกัน กลุ่มเหล่านี้ครับนำโดยกลุ่ม Big Tech ครับ อย่าง Apple Microsoft Google และ Samsung ขณะที่ธุรกิจค้าปลีกก็ไม่น้อยหน้าครับ ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ขึ้นเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกครับ เป็นอันดับ สอง รองจากกลุ่มเทคครับ โดยมีมูลค่าแบรนด์ครับทะลุ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐเป็นครั้งแรกในปีนี้ ซึ่งการเติบโตของแบรนด์ครับได้รับอานิสงส์จากตลาดอีคอมเมิร์ซที่ขยายตัวทั่วโลกครับ คราวนี้เราไปดู สิบ อันดับแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อันดับที่ สิบ ครับ TikTok มีมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับที่ เก้า ครับ Tesla รู้จักกันเป็นอย่างดีครับ ด้วยมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับที่ แปด Verizon มีมูลค่าแบรนด์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับที่ เจ็ด ครับ ธนาคาร ไอ ซี บี ซี ครับ มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ หก ครับ Samsung มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ ห้า ห้าง Walmart ครับ ด้วยมูลค่าแบรนด์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับที่ สี่ Microsoft ครับ มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับที่ สาม ครับ Google มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับที่ สอง ครับ Apple โอ้โห อันนี้คุ้นเป็นอย่างดีแน่นอน มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ และอันดับหนึ่งครับ Amazon มูลค่าแบรนด์อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐครับ โอ้โห เป็นไงล่ะครับ อยากคำนวณเป็นเงินไทยไหมว่ามันมูลค่าเท่าไหร่ ผมว่าไม่ต้องนะ คือมันเยอะมากจริงๆนะครับ Brand Finance ครับยังรายงานด้วยว่าหากเจาะไปที่รายประเทศแล้วนะครับ เราจะพบว่ามากกว่า สอง ใน สาม ของแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ล้วนเป็นแบรนด์จากสหรัฐและจีนครับ คิดสัดส่วนแบรนด์สหรัฐครับอยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่านะครับกว่า สามจุดเก้าเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ และแบรนด์จีนครับอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ และถ้าอยากเป็นเจ้าของบริษัทระดับโลกเหล่านี้นะครับ สามารถซื้อหุ้นต่างประเทศได้ที่แอป InnovestX เทรดง่ายเทรดคล่องได้ทั้งตลาดสหรัฐและฮ่องกงครับ พิเศษตอนนี้แลกเงินดอลลาร์สหรัฐไว้รอลงทุนครับ รับดอกเบี้ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คิดดอกเบี้ยทุกวัน จ่ายดอกทุกเดือน ไม่จำกัดวงเงิน ดาวน์โหลดได้เลยวันนี้แอป InnovestX